สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ หก มกราคม หกห้า นะครับผม อัปเดตของครับผม ที่ร้านโกสัมพีมิวสิก มหาสารคามนะครับ ก็มีของเพิ่มเติมครับผม เป็นตู้พลาสติกของโปรโยโรเทคครับผม เสียงแหลมดอก P Audio ครับผม ตู้ออเดอร์หกนะครับ ตู้ออเดอร์หกครับผม ตะแกรงเหล็กนะครับ สภาพขอบเหล็ก อ่า มีปลั๊ก
โยยอดสู่ฝนน้ำกันค่ะ
คอร์สปี เกต
งานแต่งเขาแสงแย่งเอาไปก่อนหัวใจอาวรณ์มาซ่อนอยู่ในห้องครัว
คอมเพรสเซอร์ แล้วก็เกตซัมซุยคอมเพรสเซอร์นี้เป็นของเบลิงเจอร์นะครับ แล้วก็มี
นอกเจ้าสาวส่งยิ้มให้คนเป็นหัวแต่เราเข้าอยู่ในครัว
นะครับ เข้ามา สวยๆทั้งนั้นนะครับ ของบี
ใจ
เอส เอส
ในเมื่อเจ้าสาวก็คนบ้านไกล
คลาส นะครับ
พึ่งพาอาศัยจำใจต้องไปช่วยงานพอถึงเวลา
แล้วก็มีคอร์ส บี เอส เอส
ไป
มี Yamaha เก้าเก้าศูนย์
คนในห้าดังแต่เราล้างจานเดียวได้
มี อี คิว
เป็นคนตายบ่มีความหมายแค่ไก่จะว่าเป็นคนไทยบ่มีความหมายแค่ไก่จะว่าเพื่อนเจ้าสายเป็นอะไรคือคนไทย
ครับ คัก อีคิว เอ อาร์ ซี ดี โฟร์แท้
ไม่เคยไปสนทำไมเหตุผลที่อยู่ในครัว
อ่า สายลำโพงครับผม
สาว
สายลำโพงอื่นๆต่างๆ สายสัญญาณมีหมดนะครับแค่ยังไม่เอาออกมาเฉยๆครับ
เพียงตัว น้องพอใจเต้นหัวใจของเราลำเค็ญ
ไมค์ครับ เซนแท้
เรามองเห็น ใน
ลองแล้วเรียบร้อยครับผม
เศร้ามันหนาวระบมน้องมา
power ครับ มันเป็น power ประกอบ อื่นๆยังทำความสะอาดไม่เสร็จนะครับ
เขาแต่งแต่เรา
เป็นรุ่นพันสองทั้งสองตัวนะครับ ตัวล่างเป็นหม้อแปลงคู่ ตัวบนเป็นหม้อแปลงเดี่ยว มิกครับ เอ็ม ที เอส ครับผม มอนิเตอร์ครับ ดอกสิบห้าครับผม กลองครับผม กลอง แล้วก็มี rack นะครับ กล่องไม้ ไม่รู้ว่ามีไม้หรือเปล่า อ๋อ มีไม้นะครับ ไม้อะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ เก็บยังไม่เรียบร้อยครับ อ่า ตัวนี้น่าจะเป็นไม้บอสนะครับ โอ้ จริงด้วยครับ ไม้บอสครับ ตัวนี้เป็นบอส เอ็ม วาย เอช แปดหกศูนย์ นะครับ บอส นี้เป็นไม้ของ ซามิลาน อันนี้เป็น อะไรอะ ซูเปอร์นัท อันนี้ยังไม่ได้ลองนะ ไว้นี่ก่อน อยากได้อะไรก็ อันนี้เป็นไม้ลอยครับผม ไม้ลอยชัวร์ ไม้ลอยชัวร์นะครับ พวกนี้มีได้มาสองชุด สามชุดนะครับ สี่ชุดครับ ทั้งหมดมีสี่ชุด แล้วก็พวกขา stand นะ
พิเศษพี่น้อง
ตู้ส่วนมากจะอยู่ด้านหลังนะครับ
โอ้ยมาเอา
ตู้ส่วนมากจะอยู่ด้านหลังไม่ได้อยู่ข้างหน้าครับ อัปเดตของเข้าวันนี้นะครับ วันที่หกมกราคมครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สาม เก้า เจ็ด ห้า สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สาม เก้า เจ็ด ห้า สี่ ครับผม ราคาถูกๆทั้งนั้นนะครับ
แก้วคำคำฟังลำเป็นบ่นอลา อีสานบ้านนาเจ้าฟังเป็นบ่นอเสียงแคนเสียงพิณฟังแล้วอินอยู่บ่ฟังเป็นบ่นอในยุคสมัยนี้เพลงอินดี้เข้ามาตีตลาดอยาก